พี่ฝนค่ะ หนูอยากเล่นน้ำค่ะ แต่เมนมาจะทำยังไงดีคะ เป็นเมนเล่นน้ำได้ไหม เดี๋ยวพี่ฝนจะบอกให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฝนมาแล้ว วันนี้นะคะ พี่ฝนก็มาอยู่ที่สวนน้ำค่ะ สวนน้ำที่เซ็นทรัลนะคะ โพโพโลนั่นเองค่ะ พาน้องอลันมาเล่นน้ำก่อนเปิดเทอมนะคะ
นั่งเลย เอาขาพาดมาเลยลูก
เสร็จแล้วถึงแล้วหันหน้ามาหน่อยอลันหันหน้ามา เป็นไงบ้าง สนุกไหม
น้องอลันก็เป็นเด็กผู้ชายไง จะเล่นน้ำตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวปัญหาเมนมาแล้วอยากเล่นน้ำจะทำยังไงดี แต่พี่ฝนเนี่ยก็ได้รับคำถามจากน้องๆเยอะแยะมากๆเลย พี่ฝนคะครอบครัวหนูจะพาไปเล่นน้ำค่ะ แต่หนูเป็นเมนหนูจะทำยังไงดีคะ วันนี้พี่ฝนจะบอกให้ฟังค่ะ ช่วงที่เราเป็นประจำเดือนเนี่ยถามว่าเล่นน้ำได้ไหม ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยร่างกายผู้หญิงอ่อนแอค่ะ เชื้อโรคต่างๆก็จะเข้าไปในช่องคลอดได้ง่ายมากๆเลยนะ แต่พี่ฝนค่ะก็หนูอยากเล่นนี่คะ แต่ถ้าเรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปว่ายน้ำหรือเล่นน้ำล่ะ เราจะทำยังไง เราก็จะต้องมีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือผ้าอนามัยสอดและถ้วยอนามัย แต่สำหรับเด็กพี่ฝนก็แนะนำเป็นผ้าอนามัยสอดก็พอนะคะ ถ้าเราใส่ผ้าอนามัยแผ่นเนี่ยเล่นน้ำไม่ได้นะคะ หลุดแน่นอนค่ะ พี่ฝนคะ มีคนบอกหนูว่าเป็นเมนอาบน้ำเมนยังไม่ไหลเลย อย่างนี้ต้องเล่นน้ำได้แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ ตอนที่เราเป็นประจำเดือนเนี่ยเราอาบน้ำเมนไม่ไหลนะคะ แต่พอเราอาบน้ำเสร็จยังไม่ทันจะแต่งตัวเมนก็ไหลแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราเล่นน้ำโดยที่ไม่ได้ใส่ผ้าอนามัยสอดเนี่ย แค่เราขึ้นจากสระเมนโชกออกมา น่าอายมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเมนหมดมาเล่นน้ำได้ไหมคะ หนูจะได้ไม่ต้องใส่ผ้าอนามัยสอด เอาเป็นว่า 1-3 วันแรก ถ้าเมนยังมาเยอะอยู่ก็อย่าเพิ่งเล่นเลยค่ะ แต่ถ้าวันที่ 5 วันที่ 6 เมนใกล้จะหมดแล้ว แล้วหนูอยากเล่น หนูไม่อยากใส่ผ้าอนามัยสอดได้ไหม อันนั้นได้ค่ะ สรุปเลยนะคะ เป็นเมน 4 วันแรก ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนนะ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ใช้ถ้วยอนามัยหรือผ้าอนามัยสอดไปค่ะ แล้วถ้าเมนใกล้จะหมด เราอยากเล่นน้ำไม่อยากใส่ผ้าอนามัยได้ไหม อันนั้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าเมนใกล้จะหมดแล้วนะ แต่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนนะ ยังไงเชื้อโรคก็ยังเข้าอยู่ดีนะคะ และพี่ฝนก็ขอย้ำเลยนะคะ เป็นเมนห้ามใส่ผ้าอนามัยแผ่นเล่นเด็ดขาด มันจะหลุดและลอยออกมาได้นะคะ เตือนด้วยความหวังดี ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนได้เลยนะ พี่ฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ฝนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ พี่ฝนไปเล่นน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แม่เดินสวนกับน้ำ สบายไหมครับ
สบายมากครับก็ชอบเล่นน่ะ
ชอบอะไร เมื่อกี้กลัวไม่ใช่เหรอ
ใช่
อะไรเล่นอะไรเนี่ย
โอ้เล่นสไลเดอร์ทุกอันเลย <laughs>
อ่ะ กดแล้วกดแล้ว